ไปดูการเยี่ยมคารวะประธานรัฐสภานะคะของแม่ทัพน้อยที่ 4 ค่ะ แม่ทัพน้อยที่ 4 ได้เข้าพบปะเยี่ยมคารวะประธานรัฐสภา เนื่องในโอกาสวันปีใหม่พร้อมหารือการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัย และการพูดคุยเพื่อสันติสุขชายแดนใต้ค่ะ พลโทปราโมทพรหมอินทร์แม่ทัพน้อยที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ผู้อำนวยการศูนย์สันติวิธี พร้อมคณะเข้าพบนายวันมูหะมัดนอมัทาประธานรัฐสภา เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พร้อมถือโอกาสขอคำแนะนำปรึกษาข้อราชการ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในฐานะที่ท่านประธานรัฐสภา เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการบริหารบ้านเมือง และเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในพื้นที่โอกาสนี้พลโทปราโมทพรหมอินทร์พร้อมคณะได้ร่วมหารือปรึกษาข้อราชการในประเด็นต่างๆ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงแนวทางมาตรการในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้มีการบูรณาการสำรวจความเสียหาย เตรียมฟื้นฟูความเสียหาย เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน
นอกจากนี้ครับยังได้หารือขอคำแนะนำประเด็นเกี่ยวกับการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจึงถือโอกาสขอคำแนะนำและแนวทางการพูดคุยที่จะนำไปพูดคุยบนโต๊ะเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้นอันใกล้นี้นะครับทีนี้การพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือแนวทางสำคัญที่จะช่วยแก้ปัญหาสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับซึ่งประชาชนคือสิ่งสำคัญต้องฟังและนำเสียงสะท้อนจากประชาชนปัญหาจากประชาชนสู่โต๊ะเจรจาเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปครับ